วันนี้เราก็ทุกวันพวกเราบ้านนิมิรักเราก็มากันกับทุกวันนะฮะทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะว่าเราจะทำหน้าที่ของลูกให้กับแม่แอ๊ดเนี่ยให้เต็มที่ให้งานแม่เนี่ย ดีทุกอย่างไม่ให้มีข้อผิดพลาด ให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงแม่ก็จะนึกถึงความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าทุกอย่างผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะเราทุกคนก็ทำกันเต็มที่เลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้แล้วก็ <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้แล้วก็แบบให้เกียรติแม่แอ๊ดของเราในวาระสุดท้ายของท่านนะครับไม่ร้องครับ
<laughs>
เนี่ยครั้งที่แล้วสัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนจะร้องแล้วพี่อาร์ตก็เรียกไปคุยนะฮะโดนใบเหลืองนะก็คือไม่หรอกครับ เราเป็นลูกของคุณโฉมฉาย ฉัตรวิไลนะฮะแม่เราก็จะเข้มแข็งมากแล้วแม่ก็ไม่ชอบเลยเวลาที่จะแบบให้เห็นลูกๆเนี่ยเสียใจโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่แล้วก็แม้กระทั่งช่วงเวลาที่แม่ป่วยเนี่ย แม่ก็ไม่ยอมให้ลูกๆเห็นเลยไม่อยากให้เราได้เห็นแม่ ในภาพที่แม่ป่วยอยากให้ทุกคนมีความทรงจำกับแม่ ในความสวยงามของแม่ในความเข้มแข็งของแม่ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รู้ว่าแม่เราอะต้องการสิ่งนี้จากลูกๆทุกคนซึ่งเราก็จะพยายามเข้มแข็งซึ่งบางทีมันก็อดไม่ได้หรอกครับมันก็มีแอบร้องอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราต้องรีบฮึบกลับมาเพราะว่าก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่ได้ครับเป็นลูกคุณโฉมฉายต้องเข้มแข็งครับ
ก็คิดถึงแม่ครับ แม่มีเรื่องราวความทรงจำดีๆเยอะแยะมากมายเลยเนอะพวกเรา
ฮะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ได้เสียใจนะที่แม่จากไปแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมชาตินะครับทุกอย่างแต่ว่าเรารู้สึกว่าแม่ก็ได้ไปอยู่ในที่ที่สวยงามมากๆนะครับแต่อีกสิ่งที่รู้สึกว่าแบบคิดถึงแม่มากๆแล้วก็อยากให้แม่อยู่กับพวกเราได้นานๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่ว่าก็
อืม
เป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน ขอบคุณแทนน้องอาร์ตด้วยที่วันนี้เราเห็นคนไทยเราเห็นทุกคนเนี่ยรักแล้วก็
ฮะ คิดถึงแม่
คิดถึงแม่แอ๊ดมากๆนะครับสิ่งที่แม่ได้ทำไว้ในวงการบันเทิงนี้เกือบ70 ปีนะครับก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่านี่แหละคือศิลปินตัวจริงคือสิ่งที่เป็นแบบอย่างให้พวกเราลูกๆได้ ดำเนินรอยตามนะครับทุกคำสอนของแม่ก็ยังจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปแล้วก็ สัญญากับแม่ตรงนี้เลยครับว่าเราจะดูแลวงการบันเทิงที่แม่รักจะซื่อสัตย์ต่ออาชีพจะซื่อสัตย์ต่อคนดูอย่างที่แม่พูดตลอดเวลาคือ รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเรา ซื่อสัตย์ ต่ออาชีพต่อคนดูต่อทุกคนแล้ว เราก็จะเป็นนักแสดงที่สวยงามที่สุดเหมือนแม่แอ๊ดโฉมฉายที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ แม่ไม่ต้องห่วงลูกๆทุกคนจะ จะดำเนินรอยตามแม่เองนะครับ
คือจริงๆแม่บอกว่าลูกๆของแม่อย่าร้องไห้หนูไม่ใช่ลูก เพราะหนูเป็นคนใช้ในบ้านนี้มีรัก แม่มีเรื่องราวกับหนูเยอะเหมือนที่พี่ตันบอก หลังจากที่ถ่ายละครแล้วแม่ก็ยังคุยอะไรกับหนูเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วยิ่งล่าสุด แม่ก็ไป ปาร์ตี้ที่บ้านหนูอะไรเงี้ยซึ่งมันจำมากมันดีใจมากค่ะที่แม่ให้เกียรติไปเที่ยวที่บ้าน คิดถึงแม่ค่ะแล้วก็รู้สึกเสียใจ ที่เขาจากเราไปเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไปหาตอนที่เขาไม่สบาย อยาก ไปกอดเขาบ้างอยากไปคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบแม่สู้ๆนะอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้เลยค่ะ ก็ คิดถึงแม่มากๆค่ะแล้วก็หนูก็จะจำคำสอนของแม่ไว้ค่ะ
ในวันที่ แม่อยู่กับพวกเราใช่ไหมคะอยู่ในกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยแม่ก็จะคอยส่งสติ๊กเกอร์เนาะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอย่างเงี้ยค่ะในวันนั้นที่
สวัสดีวันจันทร์
แม่ส่งมาทุกวันก็บอกตรงๆว่าพวกเราก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนใช่ไหมคะแต่พอวันนี้ที่แบบแม่ไม่อยู่อยากจะบอกทุกคนว่า คือช่วงเวลาเหล่านั้นมันมีค่านะคะสำหรับบ้านไหนที่มีญาติผู้ใหญ่หรือมีคุณแม่คุณพ่อที่เขาแบบคิดถึงเราอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับท่านให้มากๆค่ะเพราะว่ามันย้อนกลับมาไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยค่ะก็ทำให้ดีนะคะ กับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ
เราจะเก็บลายนั้นสติ๊กเกอร์เหล่านั้นไว้ในความทรงจำ
ก็แม่ก็ยังอยู่ในกรุ๊ปไลน์อยู่ครับ
ค่ะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แม่จะอยู่กับพวกเรา
ตลอดไป แม่ก็จะส่งมารักลูกทุกคนนะแม่คิดถึงลูกทุกคนนะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แม่จะพูดทุกเช้าทุกวันก็จะมีช่วงที่แม่ป่วยหนักๆแหละครับแม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยแบบใช้ไลน์น่าจะใช้ไม่ไหวแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันประมาณเดือน2
พูดไป
เดือนนะครับ
คุณยายก็เป็นเหมือนกับ คุณยายผมจริงๆอีกคนนะครับเพราะว่าคุณยายคือเอ็นดูผมมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆมีเรื่องนึงอยากเล่าให้ทุกคนฟังก็คือตอนนั้นเนี่ยที่ผมถ่ายบ้านนี้มีรักผมเด็กมากแล้วก็มันเป็นฉากที่เป็นฉากตอนกลางคืนแล้วก็เวลาตอนที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นตอนกลางคืนจริงๆพอดีว่าผมเนี่ยง่วงมากเลยแล้วเหมือนในซีนนั้นเนี่ยก็พี่เกลือที่เป็นผู้กำกับก็เลยเปลี่ยนให้ผมเนี่ยไปนอนจริงๆซึ่งนอนอยู่บนตักคุณยายซึ่งผมก็สมบทบาทมากครับก็หลับไปจริงๆเลยตอนนั้นแต่ปรากฏว่าพอผมตื่นขึ้นมาเขาย้ายกล้องย้ายไฟเปลี่ยนฉากกันเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ยังนอนอยู่บนตักของคุณยายแอดอยู่ซึ่งคุณยายไม่ลุกไปไหนเลยแล้วก็แบบให้ผม ได้นอนต่ออีกหน่อยอะไรเงี้ยครับผม ก็รู้ว่าคุณยายเขาก็เอ็นดูแล้วก็เหมือน รักเราเป็นหลานจริงๆเพราะว่าหลังจากที่ บ้านนี้มีรักจบแล้วก็ช่วงที่ถ่ายอยู่เนี่ยผมยังเรียนอยู่แล้วพอผมเรียนจบคุณยายก็ยังคอยแบบมาถามไถ่มาแบบ แสดงความคิดถึงกับเราตลอดแล้วก็มีการได้พูดคุยกันในไลน์มันก็ทำให้เรารู้สึกวงโหวงเหมือนกันครับ ที่วันหนึ่งคนที่แบบเราได้รู้สึกว่าเหมือนเขามีอยู่ตลอดอ่ะเขาอยู่ตรงนี้ตลอดเขาจากเราไปแล้วก็อย่างที่พี่เอกพูดก็คิดว่าอยากให้ เรากลับไปดูแลคนที่เรารักให้ดีอะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักให้มันมีค่าเพราะว่าวันที่ไปกินข้าวกับพี่หนูเล็กก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกับคุณยายแอดเพราะฉะนั้นผมว่าวันสุดท้ายมันไม่รู้อะครับว่ามันจะมาวันไหนเพราะฉะนั้นเราควรทำทุกวันให้มันเป็นเหมือนวันสุดท้ายจริงๆอะครับอยากให้กลับไปดูแลคนที่เรารักมากๆโดยเฉพาะพ่อแม่เรา
อันนี้ไลน์ที่ล่าสุดที่แม่แอดส่งมาหาทุกคนอะ เขาบอกว่ารักทุกคนนะลูกอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ส่งอีกเลยน่าจะไม่สบาย
โอเค เรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ